เริ่มต้นกันด้วยบรรยากาศของการเปิดภาคเรียนกันก่อนนะคะ โรงเรียนเทศบาล1เองเสียงสามัคคีเทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการเปิดภาคเรียนที่2ค่ะเป็นวันแรกคุมเข้มความปลอดภัยนะคะ มุ่งสร้างผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้เพิ่มสูงขึ้นค่ะ วันแรกนะคะของการเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 ค่ะของโรงเรียนเทศบาล1เองเสียงสามัคคีนะคะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัด songkhla นักเรียนมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1-6 จำนวนกว่า 2,000 คนก็ได้มีการทยอยเดินทางเข้าโรงเรียนตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่โดยมีคณะครูรปภ.คอยต้อนรับอำนวยความสะดวกเพื่อความปลอดภัยขนาดข้ามถนนพร้อมกันนี้ค่ะก็ยังมีการตรวจกระเป๋าเพื่อป้องกันการพกพาอาวุธสิ่งเสพติดสิ่งของผิดกฎหมายรวมถึงอุปกรณ์สื่อสารโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นกฎต้องห้ามของทางโรงเรียนทั้งนี้การเปิดใช้งานประตูทางเข้าออกทั้ง4ประตูนะคะจะเปิดใช้เฉพาะช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาเท่านั้นและเมื่อหมดช่วงเวลาดังกล่าวค่ะก็จะเปิดใช้เพียงประตูเดียวสำหรับให้ผู้ปกครองและบุคคลที่ต้องการติดต่อราชการโดยมีรปภ.เวรพานโรงนะคะหมุนเวียนประจำการตลอดทั้งวันค่ะ
ก็จะมีการคัดกรองคอยดูแลความปลอดภัยตรงนี้นะครับทางด้านของนายณรงค์รัตภูมิภักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล1เองเสียงสามัคคีเปิดเผยว่าภาคเรียนนี้ถือเป็นภาคเรียนที่2สำหรับการเรียนออนไซต์เต็มรูปแบบโดยผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในภาคเรียนที่ผ่านมาเฉลี่ยที่60%ซึ่งมากกว่าช่วงปีการศึกษา 2564 ที่จัดการเรียนการสอนเฉพาะระบบออนไลน์นะครับและปีนี้ทางโรงเรียนตั้งเป้าจะยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้นเทียบเท่าระดับประเทศให้นักเรียนที่จบม.3 และม.6 ได้สอบ O-NET เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลว่าเป็นไปในทิศทางใดครับนอกจากนี้ทางโรงเรียนได้จัดโครงการเยี่ยมบ้านอย่างต่อเนื่องทุกภาคเรียนป้องกันเด็กเนี่ยหลุดออกนอกระบบการศึกษาหากพบว่านักเรียนมีปัญหาไม่สามารถมาเรียนได้ทั้งปัญหาครอบครัวหรือขาดทุนทรัพย์ก็จะจัดหาทุนการศึกษายืนยันไม่ทิ้งนักเรียนไว้ข้างหลังห้องอย่างเด็ดขาดโดยเฉพาะภาคการศึกษาบังคับส่วนกรณีพบเด็กติดเชื้อโควิด -19 นะครับจะให้หยุดกักตัวที่บ้าน 5 วันพร้อมกับเรียนออนไลน์ควบคู่ไปด้วยและย้ำให้นักเรียนในสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับ
จากการที่เราได้เปิดเรียนในระบบออนไซต์มา1ภาคเรียนเต็มๆนะครับที่ผ่านมา ทำให้นักเรียน มีความสุขสนุกกับการเรียนมากมายถึงแม้ โรคระบาดต่างๆยัง หายไปไม่หมดแต่โรงเรียนก็มีมาตรการเข้มอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่การเข้ามาโรงเรียนนะครับผ่านการคัดกรอง การส่งเสริมให้นักเรียนสวมหน้ากากหรือแมสนะครับมาโรงเรียนทุกวันนะครับตอนนี้โควิดมีทุกวัน คุณครูเองก็เป็นอยู่ ก็ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าคาดการณ์หรือคาดการณ์ครูพนักงานที่เป็น ก็ลาตามปกตินะครับ ใช้ระเบียบการลาตามปกติ นะครับ มีใบรับรองแพทย์มา ส่วนนักเรียนก็ให้หยุดพัก นะครับ แล้วก็ไปเปิดเรียนออนไลน์เอา เรามีห้องเรียนออนไลน์อยู่นะครับ
ก็คือสามารถเรียนไปพร้อม
เรียนไปพร้อมกันได้
ถ้าหยุดต้องหยุดประมาณกี่วันนะ
5 วัน
5 วัน